สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจ Admire ที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ ที่รับชมอยู่ทั้งเพจ Facebook และช่อง YouTube admirecar Channel ค่ะ วันนี้นะคะขออนุญาตเป็นเซลล์มือหนึ่งสักวันค่ะเพราะรถคันที่อยู่ด้านหลังของแอมนะคะ มีสภาพไม่ต่างจากป้ายแดงค่ะ คุณผู้ชมเพราะเขาวิ่งมาเพียง 227 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ฟังไม่ผิดนะคะ 200 โลเท่านั้นค่ะ กับคันที่อยู่ด้านหลังไปพบกับเขาเลยนะคะ กับกระบะ สุดดุดันนะคะ มาพร้อมชุดแต่งสุดพิเศษค่ะ กับคันนี้เลย Toyota Revo D-Cab 2.8G Rocco 4 Wheel Drive คันนี้ปี 18.19 ค่ะ ออกประมาณปลายปีนะคะ แล้วก็ยังมีวารันตีศูนย์คงเหลือด้วยถึงประมาณพฤศจิกาปี 2565 เลยทีเดียว คันนี้เป็นชุดแต่ง รุ่นพิเศษค่ะ Rocco นะคะ สภาพ ใหม่หมดจดเลยนะคะ เพิ่มความดุดันนะคะ ให้กับตัวรถอย่างมากเลยทีเดียว เดี๋ยวเราวนให้ดูความสวยรอบๆคันกับรถเสมือนป้ายแดงคันนี้กันก่อนนะคะ 227 กิโลเมตร โอ้โห คุณผู้ชมได้รถคันนี้ในราคาประหยัดจากป้ายแดงเกือบ 300,000 ค่ะ แต่ต้องบอกว่าเป็นรถใหม่ได้เลยนะคะเพราะเลขไมล์น้อยจริงๆเดี๋ยวเรามาดูความใหม่หมดจดของคันนี้ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้านะคะ ด้วยกระจังหน้าสีดำเงาโครเมียมค่ะ ที่สอดรับกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED นะคะ ที่มาพร้อมไฟ Daytime Running Light นะคะ ลงตัวสวยมากๆเลย แล้วด้านล่างค่ะ ไฟตัดหมอกนะคะ ล้อมด้วยกรอบ Piano Black ค่ะ สวยงามและหรูหรานะคะ เน้นความสปอร์ตดุดันแต่แอบแฝงด้วยความมีมูลค่านะคะ ด้านข้างค่ะถัดไปนะคะ กระจกมองข้างก็เป็นสีดำเมทัลลิกนะคะ ปรับและก็พับไฟฟ้าด้วยค่ะ ในส่วนของด้านล่างกาบบันไดสีดำนะคะ ก็ตัดกับตัวรถนะคะ สีเทาเมทัลลิกได้อย่างลงตัวเลยทีเดียว มีความทนทานนะคะ เพราะเขาทำจากวัสดุพลาสติกอย่างดีเลยค่ะคุณผู้ชม ด้านท้ายเท่ๆเลย มากับ sport bar นะคะ ด้านบนที่กระบะด้านหลังเขาก็ปู liner มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ คันนี้ค่ะต้องย้ำกันอีกครั้งนะคะ สภาพป้ายแดงค่ะคุณผู้ชม 227 กิโลเมตรเท่านั้น คุณฟังไม่ผิดนะคะ 200 โลนะคะ ที่แอดไมล์ที่เดียวเท่านั้นค่ะ เราจะมองจากตัวรถนะคะ ถ้ามองจากด้านข้างเนี่ยเท่มากๆเลยนะคะ เพราะว่าล้อของเขาเนี่ยมาแบบออฟโรดเลย ขอบ 18 ค่ะ กับล้อ 5 ก้านสีดำสวยมากๆ มาพร้อมยางดันลอปแกนเทค AT 25 นะคะ เขาบอกว่ายางเนี้ยเหมาะกับการใช้งานออฟโรดทางธุรกันดารนะคะ มีความแข็งแรงทนทานนะคะ หรือคุณลูกค้าจะวิ่งทางราบก็ใช้งานได้ดีเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นคันนี้ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์จริงๆนะคะ เป็นกระบะพันแกร่งดุดัน 227 กิโลเมตรหาไม่ได้แล้วค่ะ และที่สำคัญจะบอกเลยว่าออปชันภายในไม่ต่างจากเก๋งเลยคุณผู้ชม ได้อารมณ์ feel แบบนั่งรถเก๋งแต่ทัศนวิสัยดีกว่านะคะ การขับขี่ดีกว่าได้ทุกสภาพพื้นผิวเพราะเขาเป็นแบบ four wheel drive นะคะ เข้าชมภายในค่ะ ด้วยการเปิดประตูที่ไม่ต้องใช้กุญแจนะคะ ด้วยระบบ Keyless Go ค่ะ ที่มีเฉพาะรุ่น Rocco เท่านั้นนะคะ แล้วก็สตาร์ทง่ายๆด้วยปุ่ม Push Start ค่ะ มาแล้วไฮไลท์ของเราซูมไปเลย 227 กิโลเมตรแท้ๆ สวยใหม่กริบหนึ่งเลยสภาพใหม่ด้วยเลขไมล์และคุณผู้ชมลองดูภายในสิคะเบาะพลาสติกนะคะ แทบจะไม่ได้แกะออกเลยจากโรงงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบาะแล้วก็ที่พับกระจกนะคะ ด้านบน ให้แพลนดูความใหม่หมดจดคันนี้ไม่ต้องพูดเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูการภายในเขาก็จะตกแต่งโทนดำ piano black โหได้อารมณ์แบบหรูและออปชั่นจัดเต็มเลย ไม่น้อยหน้าเก๋งเลยทีเดียวเราไปดูว่ามีอะไรกันบ้างค่ะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นแบบ multifunction Cruise Control นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของการเชื่อมต่อบลูทูธรับโทรศัพท์ฟังเพลงได้นะคะ ในส่วนของจอกลางค่ะแดชบอร์ดนะคะ เป็นสีดำ piano black สวยหรูมาก ๆ เลย จอสัมผัสขนาด 7 นิ้วที่เชื่อมต่อระบบ Navigation ได้ด้วย แล้วก็กล้องถอยด้วยนะคะ ถัดลงมาค่ะเป็นเกียร์ 6 speed นะคะ ที่เขาจะมีทั้งระบบ Eco นะคะ แล้วก็ Power Mode ด้วยให้ขับขี่กันได้ง่ายๆเลยนะคะ คันนี้มาพร้อมช่องเสียบ USB AUX ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีการปรับโหมดนะคะ ตรงนี้นะคะที่ปรับโหมดในการขับขี่ 4 wheel ด้วยค่ะ เรียกได้ว่าพร้อมสรรพนะคะ เหมาะกับทุกไลฟ์สไตล์จริงๆ ไม่ว่าคุณจะไปรับส่งลูกนะคะ ขับไปทำงานนะคะ หรือว่าวันหยุดนะคะผจญภัยแนวออฟโรดขับลุยน้ำเล็กๆนะคะ ในทางหน้าหมู่บ้าน โอ้โห ฝนตกเกิดน้ำขังสูงขึ้นมาระดับหนึ่งรถอย่างเรานะคะ ก็ลุยได้สบายๆเลย คันนี้พาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ 1 ถังเนี่ยเขาเติมได้ 80 ลิตร ก็สามารถวิ่งได้ไกล 600 กิโลเมตรเลย อัตราการกินน้ำมันเนี่ยเขาก็บอกมาว่าประมาณ 11-12 กิโลเมตรต่อลิตรเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูความสวยด้านหลังกันบ้าง มือจับเขาก็จะเป็นแบบสีดำ piano black นะคะ ให้ความหรูหรา ชุดแต่งพิเศษ Rocco แบบนี้นะคะ จากป้ายแดงเนี่ยเขาจ่ายเพิ่มเกือบ 40,000 ค่ะคุณผู้ชม แต่มากับแอดไมล์แล้วนะคะ พิเศษสุดๆเลยประหยัดจากป้ายแดงเกือบ 300,000 ในราคาเพียง 938,000 บาท ป้ายแดงเกือบ1.2 ล้านนะคะ กับโฉม Rocco คันนี้ ย้ำกันอีกสักครั้งค่ะ คุณอยู่กับ Toyota Revo D-Cab 2.8G Rocco 4 Wheel Drive ปี 18.19 วารันตีศูนย์ Toyota เหลือถึงพฤศจิกา 2565 เลขไมล์ 227 กิโลเมตร ปรบมือ คือตื่นเต้นมาก ๆ นะคะ เพราะว่ารถเลขไมล์น้อยมาอยู่ที่แอดไมล์แล้วรับรองว่า ถ้าท่านไหนได้เป็นเจ้าของเนี่ยโชคดีมาก ๆ เลยค่ะ มองหารถกระบะลุยแบบนี้นะคะ ออปชั่นจัดเต็มแบบนี้ อย่าลืมค่ะ มาชมรถได้หรือว่าจะโทรเข้ามาก็ได้นะคะที่ 0875097878 ในสถานการณ์โควิดแบบนี้ค่ะ ซื้อขายรถออนไลน์เป็นเรื่องง่ายๆ ด้วย 4 ขั้นตอนดังนี้นะคะ 1 ค่ะ คุณโทรเข้ามา 0875097878 หรือจะทักมาที่ Line @admirecar นะคะ ข้อ 2 วิดีโอคอลค่ะ กับที่ปรึกษาการขายนะคะ ถูกใจค่ะทำสัญญามัดจำนะคะ ได้เลย ข้อ 3 ค่ะ จัดไฟแนนซ์บริการจัดได้ถึงที่บ้านที่ทำงานไม่ว่าคุณจะอยู่พื้นที่ไหนบนประเทศไทยนะคะ ไฟแนนซ์ไปจัดให้ถึงที่ค่ะ ข้อ 4 ไฟแนนซ์อนุมัติปุ๊บนะคะรถสไลด์ลงถึงหน้าบ้านสวยๆเลยคุณผู้ชมมีรถขับได้ง่ายๆนะคะ หากท่านไหนสนใจไม่เพียงแต่รถคันนี้เรามีเลือกมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น SUV เก๋งเบนซ์นะคะ รถตู้นะคะ รถเล็กนะคะมาสด้าอย่างนี้ก็มีให้เลือกด้วยนะคะสำหรับคันนี้ 938,000 ไมล์227 กิโลเมตร คุณผู้ชม ช้าอยู่ใยกดเบอร์โทรมาเลยค่ะนะคะพลาดไปคันนี้อดนั่งป้ายแดงในราคาประหยัดกว่า 300,000 ค่ะคุณผู้ชม หากท่านไหนสนใจนะคะ เรียนเชิญชมรถได้นะคะ ที่โชว์รูมตั้งอยู่ถนนจรัญสนิทวงศ์เยื้องโรงพยาบาลยันฮีค่ะ ระหว่างซอยจรัญ 89 ถึง 91 นะคะ หรือโทรเข้ามาค่ะที่ 0875097878 นะคะ โชว์รูมเปิดให้บริการทุกวันค่ะ ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะคะ หากกังวลเรื่องไฟแนนซ์โทรเข้ามาสอบถามข้อมูลได้เลยนะคะ วันนี้แอมต้องขอตัวลาไปพร้อมกับรถสวยๆ คันนี้ 227 กิโลเมตรคันนี้อีกสักหนึ่งรอบค่ะ